สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ต้อยก็สิมาพาเข้าครัวคือเก่าเนาะค่ะพาเข้าครัวเฮ็ดแนวกินแนวอยากให้ทีมงานเฮาเนาะค่ะ ไปเบิ่งค่ะว่ามื้อนี้แม่ต้อยสิได้อีหยังเนาะค่ะให้ทีมงานเฮาค่ะ ค่ะ ลูกชายหล่าข่อย มาป่วนเปลี่ยนอยู่นำ เด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ค่ะมื้อนี้แม่ต้อยก็ไปตลาดตอนเช้ามาเนาะค่ะก็ได้ของมาหลายอย่างหลายแนว ได้ไก่ได้หยังมาเนาะค่ะเพราะว่า ทีมงานเฮาก็ อยากกินของแปลกๆไปเนาะค่ะว่าอยากกินป่นปลาก็สิได้บักม่วงแหน่ได้ผักแหน่ นี่แน่เนาะค่ะอันนี้ก็คือเป็น ถ้าฟ้าว่าแม่ต้อยเด้อค่ะแม่ต้อยบ่ได้เก็บเขาที่เขาทาง เพราะว่าแม่ต้อยไปตลาดเฮาก็มาเนาะค่ะ ก็จะได้ของมาต้ม ต้มข้าวต้มหรือต้มจืดแกงจืดเนาะค่ะ แล้วก็จะมีพวก เส้นก๋วยจั๊บ แหน่ ได้ปลาร้าแหน่เนาะค่ะ ได้หลายอย่างหลายแนวค่ะ แม่ต้อยไปตลาดเช้ามา ทีมงานของเฮาว่าอยากกินป่นปลากับลวกผักกับตำแจ่วว่าซั่นแม่ต้อยก็จัดให้เลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นปลาจะมาต้มให้ทีมงานเฮาเนาะค่ะต้ม สิมาต้มซดน้ำ แล้วก็นี่อันนี้ก็จะเป็นหมูบด หมูบดกับหมูชิ้นเนาะค่ะเอามาไว้ถ้าผัดถ้าหยังให้ทีมงานเฮาแนวกินเฮาบ่อึดบ่อยากค่ะ เป๊ะคือเก่า บอสเฮาจัดให้เต็มที่คือเก่า นี่ก็จะเป็นถังนี่ก็จะเป็นถังใส่ผักเนาะค่ะ ถังนี่ก็จะเป็นถังแช่เนื้อ ตรงนี้ก็จะเป็นถัง สำหรับน้ำแข็งไว้กินก็จะมีผักแช่นำเป็นบางส่วนเนาะค่ะ แม่ต้อยก็จะป่นปลา ต้มปลาแล้วก็ลวกผักตำแจ่วให้ทีมงานเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้เฮามีเมนูนึ่งข้าวเหนียวค่ะ เฮามีเมนูนึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวทีมงานเฮากินทีมงานเฮาอยากกิน กินแตะหมูแตะไก่หลายก็เปิดก็เบื่อเนาะค่ะก็เลยว่า เพิ่นพากันอยากกินแบบป่นแบบลวกผักตำแจ่วไปจั่งซั้นเนาะค่ะ แม่ต้อยก็เลยจัดให้ค่ะไปตลาดแต่ตีห้าพู้นค่ะ ไปตลาดแต่เช้า ให้ลูกชายข่อยกินข้าวกันกินนี่กิน กินมากินนี่กิน กินเออกินกินละกิน เกียอาหารลูกชายพร้อมค่ะเพราะว่าช่วงนี้แม่ต้อยยังนึ่งข้าวอยู่ ส่วนลูกชายหิวข้อยได้ล่ามไว้ค่ะ ได้ล่ามไว้ ได้ผูกไว้ บ่แม่นหยังเดะ เมื่อคืนนี่เสียค่ะ เสียหมดคืน หาไสก็บ่เห็น ก็เลยได้ผูกไว้ เพิ่นออกเลาะบ่คืออั่นอ้ายเพิ่นเดะ ไอ้เต้นี่จั่งบ่ไปไส ไอ้เต้นี่จะนอนเฝ้าอยู่หน้าบ้านบ่ไปไส แต่ว่าเพิ่นนี่จักไปเลาะไส ตื่นเช้ามาจั่งเห็นมา มาแล้วค่ะ เพิ่นไปเลาะหมดคืน ยามมื้อเว็นมาเพิ่นก็มานอนซะแล้ว แม่ต้อยก็เลยถือโอกาสล่ามเพิ่นไว้เนาะค่ะ ย้านเพิ่นเสียบ่แม่นหยังดอก แบบว่าอั่น ว่าง่ายซะ เพิ่นไปติดหมาตัวแม่ หมาไทในบ้าน แม่ต้อยก็เลยย้านนั่นเพิ่นเสีย ย้านเพิ่นเสีย ย้านเพิ่นหยังเนาะค่ะ ก็เลยเอามาล่ามไว้ ตัดสินใจล่ามไว้ซะ เพิ่นจั่งสิบ่ได้ออกไปอีกเนาะค่ะ ส่วนว่าไอ้เต้เฮานี่ก็บ่ไปไสมาไสดอกค่ะ อยู่แต่นำแม่ต้อยอยู่นี่ล่ะ บ่ค่อยไปไส เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหมันแล้ว เพิ่นก็จะบ่ติดหมาตัวแม่เนาะค่ะ เพราะว่านายหิวนี่บ่ทันได้เฮ็ดหมัน บ่ทันได้เฮ็ดหยัง ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็จะติดตัวเมีย ติดตัวแม่ ก็เลยได้ล่ามไว้ค่ะ ลูกชายข้อย ตื่นขึ้นมาแม่ต้อยก็เอาอาหารไว้หั่นล่ะค่ะ ไว้ให้เพิ่นกิน เพิ่นหิวเพิ่นก็จะย่างมากิน นายเต้ก็ได้ กินแล้วแล้วเพิ่นก็จะไปนอนเนาะ นอนเฝ้าแม่ต้อยอยู่นำเลาะแถวหมู่นี้ล่ะ จ้ะ แม่ต้อยก็สิขอตัวซะก่อน กลับมาทางพี่ทางฝ่ายอาหารเฮา จะมีป่นแล้วก็จะมี มีนึ่งไก่เนาะค่ะ นึ่งไก่ เวลาเราเอาไปให้ทีมงานกักตัวเฮา เฮาก็จะเอาไปจั่งซี้เนาะค่ะ เอาใส่ถุงไป ใส่เป็นถุงเป็นถุงไปไว้ให้มาหยิบกันเอาเองเนาะค่ะ จะก็จะไปวางไว้ จะมีโต๊ะวางไว้ ก็จะออกมาหยิบกันเอาเอง แม่ต้อยก็ไปตลาดเฮาก็มาก็ยังบ่ได้เก็บของเขาเป็นที่เป็นทางเนาะค่ะ ไปตลาดเช้ามาก็ฟ้าวมานึ่งข้าวให้ทีมงาน ย้านทีมงานหิว เพราะว่าจักหน่อยทีมงานเฮาก็อาจจะหิวประมาณสองสามโมงมาก็สิหิวไผหิวมันมื้อแน่ค่ะ ข้าวนึ่งหอมห่วยห่วยอยู่ค่ะ มันเป็นข้าวเหนียวใหม่เนาะค่ะ นึ่งข้าวกับตำแจ่ว ป่นปลาลวกผักนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ต้อยขอตัวเฮ็ดอาหารก่อนเนาะค่ะเนาะ แม่ต้อยจะให้เบิ่งว่าเมนูเช้านี้ให้ทีมงานเราจะมีหยังแหน่ค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยจั่งเบิ่งเนาะค่ะว่าเราจะมีอิหยังให้ทีมงานเราเนาะค่ะ แพ็คข้าวใส่ถุงค่ะ นึ่งข้าวแล้วแล้วแม่ต้อยก็จะมาแพ็คข้าวใส่ถุงไว้ เอาใส่กล่องโฟม มันจังอั่นสิได้ฮ้อนเนาะค่ะ เพราะว่า เฮากินฮ้อนๆเอา โอ้ย แพ็คข้าวค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานนำแหน่เด้อค่ะ กำลังแรงใจให้ทีมงาน เป็นกำลังใจให้ทุกคนภายในบ้านแสงทองฟินแลนด์นี่นี่ล่ะค่ะแม่ต้อยนำเด้อค่ะ แม่ต้อยจ้ะ ยวงสิล่ะค่ะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปส่งทีมงานเฮา แพ็คเป็นถุงเป็นถุงไป แพ็คเป็นถุงไป ผู้ใดก็บ่อิ่มก็จั่งเอาอีกอันสองเนาะค่ะ เมนูข้าวเหนียวเฮาค่ะมื้อนี้ จักหน่อยแม่ต้อยก็สิไป ไปตำแจ่วเนาะบัดนี้ค่ะ ให้เขาแล้วแล้วแม่ต้อยก็จะไปตำแจ่ว อันนี้คือ ขั้นตอนหนึ่งเนาะค่ะ เราก็จะแพ็คเป็นถุงเป็นถุงไว้จั่งซี้ค่ะ เขามาหายทางในค่ะ เพราะว่าทางนอกมันร่มเขามันแห้ง ค่ะ เดี๋ยวจังค่อยเบิ่งตอน เฮ็ดแนวกินเนาะค่ะ นี่คือเมนูของเฮามื้อนี้เนาะค่ะ ต้มปลา พู้นน่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักบ่ต้มส้มปลาค่ะ ต้มส้มปลาใส่ผักติ้ว โอ้ เป็นตาแซ่บคักมาเด้อพี่น้องมากินนำกัน อันนี้ก็หม้อต้มปลา ตัวนี้จะจะแกงใส่ผักดังขมเนาะค่ะ ตัวนั้นต้มส้มใส่ผักติ้ว ตัวนี้ต้มใส่ผักดังขม เมนูของเฮาก็หลายอย่าง ค่ะ ก็จะมีป่น เฮาก็จะเฮ็ด เฮาก็จะเฮ็ดเป็นถุงจั่งซี้เนาะค่ะ เฮ็ดเป็นถุงจั่งซี้เนาะค่ะ ไปให้ทีมงานเฮา ก็จะมีป่น แล้วก็ มีลวกผักค่ะ อันนี้ลวกผักใส่ อื้อ เป็นตาแซ่บคัก เฮาก็จะเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงจั่งซี้เนาะค่ะ ไปให้ทีมงานของเฮา เฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดไปเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดอาหารแล้วแล้วเฮาก็แพ็คเป็นถุงเป็นชุดเป็นชุดชุดไผชุดมันเนาะค่ะ ไปให้ทีมงานเฮา ทีมงานกักตัวรักษาตัวของเฮาเนาะค่ะ อันนี้แม่ต้อยก็จะให้มาเบิ่งบรรยากาศการถมทีเนาะค่ะ ถมหนองสาค่ะ ใกล้จะแล้วแล้วเด้พี่น้องค่ะ โอ้ผักติ้วต้นผักติ้วข่อยนะคะ ถมที่รถก็กำลังจะถมเต็มแล้วนี่ค่ะ เป็นเดินใกล้จะเต็มแล้วค่ะ หนองสาของเฮาส่วนทางด้านพุ่นก็เพิ่นก็จะเป็นสร้าง สร้างเฮ็ดโฮมสเตย์นะคะ สร้างเฮ็ดโฮมสเตย์ทางพี่ก็จะเป็นสร้างที่ว่าเพิ่นถมดินเนาะค่ะรถก็สิทยอยเอามาถมมาถมไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ใกล้จะเต็มแล้วค่ะ เหลือหน่อยๆถมมาแล้วจนว่าฮอดสุดติดออฟฟิศทางพี่แล้วเนาะค่ะ เออ ค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานเฮาแม่ต้อยก็ถ่ายตาบริเวณรอบ รอบบ้านแสงทองฟินแลนด์นี่ล่ะค่ะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งก็ เอฟ ซี ก็อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวเบื่อเด้อค่ะเนาะเบิ่งไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ เป็นบรรยากาศ หลังข้างออฟฟิศเนาะค่ะ ถมหนองสาใกล้จะเสร็จใกล้จะเต็มกันแล้วเนาะค่ะจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ